สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC วันนี้วันที่ 3 เมษายน 2565 ก็มาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ กับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่อง ดูดีๆมีเฮ Channel วันนี้ก็จะมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆ เรามาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตร เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 16 เดือน 4 2565 ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุด หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้นะครับผม ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกัน ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับแต้มรวม3ตัวบนประจำงวดวันที่ 16 เดือน 4 2565 ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มหนึ่งครับให้ดับไว้อยู่ที่แต้มหนึ่ง งวดก่อนหน้างวดที่ผ่านมานะครับ5สูตรนี้ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม8นะครับ ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม8ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ครับเรามาดูหลักการวิธีคิดคำนวณของสูตรนี้นะครับว่า ดับแต้มหนึ่ง แต้มดับหนึ่งสามตัวบนแต้มนี้ ที่มาที่ไปของตัวเลขได้มาอย่างไรเรามาดูกันนะครับผม ก็นี่เลยนะครับนี่เลยแม่สูตรนะครับผมแม่สูตรอันนี้เลยนะครับ สำหรับคนเก่าๆคิดว่าน่าจะจำแม่สูตรนี้ได้นะครับผมงวดที่ผ่านมาให้ดับแต้ม8นะครับ เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับผม ก็สำหรับคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็มาดูหลักการวิธีคิดคำนวณใน คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคนเก่าแล้วก็คิดซะว่ามาทบทวนสูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผมสเต็ปแรกนะครับเราจะใช้3ตัวบนนะครับบวกรวมแต้มกันนะครับผม3ตัวบนงวดที่ผ่านมา ออก618นะครับออก618เราก็บวกกันเลยครับ6บวก1ได้7 7บวก8ได้5เราพักตัวเลขไว้ก่อนนะครับ เราพักผลบวกเอาไว้ก่อน step ที่2เราก็เอา3ตัวบนนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ หลักการวิธีบวกจะบวกต่างกันนะครับ step ที่2เราจะบวกร้อยพวงมาลัยนะครับผม6บวก7 6บวก1ได้7นะครับ1บวก8ได้9 7บวก9ได้6นะครับ step ที่3นะครับเราก็เอาผลของบวกผลของการบวกในแต่ละ step ที่ผ่านมานะครับมาบวกรวมแต้มกันเองนะครับผม6บวก5ได้11นะครับอันนี้คือเลขดับแต้มรวม3ตัวบน ประจำงวดวันที่1วันที่16เดือน4 2565นะครับผม ก็คือ1นะครับก็คือ1ก็1ตัวนี้นะครับที่มาที่ไปนะครับผมก็สูตรนี้ดับผ่านเดินดีนะครับผม ก็นำเสนอเพื่อนๆมาแล้วหลายงวดนะครับผม ก็หลายงวดก็ยังไม่หลุดนะครับที่ลงให้เพื่อนๆดูก็ น่าจะเกิน6งวดขึ้นนะครับ6งวดขึ้น สูตรนี้ประมาณ50งวดขึ้นนะครับก็หลุด1งวดนะครับหลุด1งวดนะครับผม ก็ สถิตินะครับสถิติก็ ไม่ถึงกับขี้เหร่นะครับ50งวดขึ้นหลุดแค่งวดเดียวนะครับผม ไม่ถึงกับขี้เหร่จนเกินไปนะครับผม ครับท้ายคลิปนี้ผมจะมีแม่สูตรดับ2ตัวล่างให้นะครับดับ2ตัวล่างให้ สถิติ ดับยาวเดินดี อยู่ที่110งวดครับ110งวดยังไม่หลุดนะครับผม มาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับผมอันนี้นะครับผม เลขดับ2ตัวล่างนะครับคู่ดับ2ตัวล่าง step วิธีคิดคำนวณของสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้2ตัวล่างนะครับผม2ตัวล่าง step แรกนะครับเราก็2ตัวล่างออก10นะครับเราก็ เอา0ตัวนี้นะครับลบ1แต้มนะครับก็คือ10นะครับ10ลบ1ก็จะเหลือ9นะครับ step ต่อไปเราก็ ใช้109นี้นะครับบวกรวมแต้มกันนะครับ step ต่อไปนะครับผม1บวก0ได้1นะครับ0บวก9ได้9 1บวก9ได้0นะครับ อันนี้เราจะได้แล้วนะครับตัวแรกนะครับผม ตัวแรกนะครับผมเป็นคู่ดับเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่า0ไม่มีสิทธิ์มาล่างไม่ใช่นะครับเป็นคู่ดับเท่านั้น ทีนี้เรามาดูคู่ที่จะไม่มาด้วยกันนะครับคู่ที่จะไม่มากับ0ตัวนี้นะครับก็คือ เลข8ตัวนี้นะครับผมเลข8ตัวนี้นะครับก็คือ ดึงหลักหน่วยบนมาเลยนะครับหลักหน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมา3ตัวบนออก618นะครับ ดึงมาเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ ดึงมาเป็นคู่ดับนะครับเป็นคู่ดับกับ0ตัวนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อนๆถ้ามีสูตร ถ้ามีเรียงเบอร์อยู่ในมือนะครับเรียงเบอร์ที่ออกย้อนหลังนะครับ5ปี6ปีอะไรหรือว่า7ปีนะครับผมลองทำแบบนี้ดูนะครับ110งวดยังไม่หลุดนะครับ8มีสิทธิ์มาล่างไหมมีนะครับแต่จะไม่มาคู่กับ0นะครับ0มีสิทธิ์มาล่างไหมมีสิทธิ์มานะครับแต่จะไม่มาคู่กับ8ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สถิตินะครับผมนี่สถิติของเขานะครับ110งวดนะครับ110งวดนะครับยังไม่หลุด อันนี้ยังไม่หลุดนะครับการหลุดยังเป็นศูนย์อยู่นะครับผมยังเป็นศูนย์อยู่ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำย้อนหลังดูก่อนได้นะครับผม ก่อนที่จะนำสูตรนี้ไปใช้นะครับให้ดับหางเดียวนะครับ10880หางเดียวนะครับแต่ดับยาวเดินดี110งวดยังไม่หลุดนะครับผม ถ้ามีเวลามีโอกาสก็ลองไปทำย้อนหลังดูกันก่อนได้นะครับก่อนที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับผม สำหรับคลิปนี้แล้วก็น่าจะจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม กำลังใจเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ผมอยู่ในช่องนี้ได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูมาชมกันน้อย ผมอาจจะค่อยๆถอยห่างออกไปอาจจะไม่ได้เห็นสูตรดีๆแบบนี้นะครับผม สุดท้ายนี้แล้วผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ